บุคคลที่คุณควรระวังหรือเปิดใจช่วงนี้นะคะอ่าเป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วกัน ช่วงนี้ก็คือช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดหรือว่าเหตุการณ์ใดก็ตามเรามาดูสิคะว่าไพ่จะบอกอะไรคุณเนาะ อ่า บุคคลที่คุณควร ระวังหรือเปิดใจแล้วกัน อันนี้เป็นครั้งแรกของหัวข้อนี้นะคะ คล้ายกันไหม ไม่คล้ายเนาะ มาดูสิคะ ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ คนกำลังเผชิญ <laughs> อยู่กับ คนแบบไหนหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยไพ่เล่าเรื่อง บุคคลที่คุณ ควรระวังช่วงนี้ดู energy ของคุณก่อน พลังงานของคุณเป็น The Emperor นะคะ คนหลอกคุณยากแหละ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะมีประสบการณ์เยอะนะคะ หรือว่า มีอำนาจในการดูแลคน หรือ ลูกน้องนะคะ หรือคนทั่วไปเนี่ยแหละ คุณจะอาจจะเป็นแบบว่าผู้นำนะคะ หรือว่าหัวหน้าคนอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าสไตล์ของคุณอาจจะเป็นแบบ คนที่มี มีความรับผิดชอบ นะคะ King of Wands ใช่ คุณเป็นคนที่มี โอ้โห ดูลิสต์คุณสิ ประสบการณ์เยอะ ความสามารถเยอะนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบนะคะ ให้ ให้ได้ดังความต้องการของตัวเองได้เลยอ่ะ เออ ความสามารถสูงนะคะ ขอสามใบพอ inner ของคุณ Secret อ่า ชัดเจนมากเลยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บความลับคนนะคะ เยอะพอสมควร เออ คุณเป็นคนที่เก็บความลับคนเยอะพอสมควร หรือ คุณมีความลับ นะคะ อีกในทิศทางหนึ่งที่กลับกัน จะมีคนนะระวังต้องมีคนคอยแว้งกัดหรืออิจฉาริษยาคุณอยู่เสมอ เนื่องจากตำแหน่งคุณหรือความแบบความรอบรู้ของคุณนะคะ ความรู้ทันคน หรือว่าความแบบว่ามีพริบมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆนานานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคู่แข่งทางด้านธุรกิจหรือว่าการงาน เนาะ เอาละทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะว่าคนที่คุณควร ระวังก่อนแล้วกัน คนที่คุณควรระวังหรือว่าเปิดใจเนี่ยเขาคือใครคะ เอาเป็นว่าคนที่คุณควรระวังก่อนแล้วกันช่วงนี้ ขอสามใบเปิดนำทางนะคะ คนที่คุณควรระวัง สื่อบันเทิงเหรออ่ะ นันทนาการการดนตรี ขอสามใบให้ชัดเจน อาจจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลหรือคนที่อยู่ในสังคมแบบ หรือว่า อ่า คนที่ เล่นกีตาร์เล่นดนตรีหรือเปล่า เออ คุณรู้จักดีอ่ะ คุณรู้จักดี คุณเคยคุณเคยกันทำงานร่วมกัน หรือ เคยอยู่สถานที่เดียวกันมาก่อนนะคะ คนคนนี้ ปู่ศรีสุโธเหรอ ไม่ใช่ พระอินทร์ ชนชั้นสูง ผู้ปกครองสวรรค์อะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงพอสมควร นะคะ หรือว่ามีสังคมที่ อ่า วี ไอ พี อะ ระดับสังคม วี ไอ พี เป็นอาจจะเป็นแบบว่า ทำงานที่เกี่ยวกับบันเทิงสื่อนะคะ หรืออะไรที่โซเชียลก็ได้นะคะ อืม แต่คุณรู้จักเขา คุณรู้จักเขา เขาอาจจะเป็นคนมีฐานะมีหน้ามีตาหรือว่าเป็นคนที่คนรู้จักอย่างนี้ก็ได้ นี่นี่เป็นคนที่คุณควรระวังช่วงนี้ทำถามหน่อยนะ ว่าควรระวังเรื่องอะไรคะ ควรที่จะระวังเรื่องอะไรคะ อืม ควรระวังเรื่องอะไร โอ้ เรื่องเงิน ใช่ เอ่อ คนเราอาจจะแบบ ภายนอกมันไม่ได้บ่งบอกนะคะ เสมอไปว่า ข้างในเป็นยังไง <laughs> สิ่งที่ควรควรระวังเลย ระวังเขาอะใช้ความ ความดูดีของเขาอะนะคะ มา มาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลประโยชน์ ก็ได้ หรือว่าใช้ในความแบบรูปลักษณ์ชื่อเสียงความดูดี ดูมี ดูมีอะไรนะ ดูมีความน่าเชื่อถือ ดู luxury ดูร่ำรวยนะ เขาคงจะไม่มาแบบว่าสนใจเกี่ยวกับผลลัพธ์แค่นี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ แต่แต่นี่แหละคือชัดชัดเจนเลยในเรื่องของเงินหรือว่าผลประโยชน์ หรือว่าชื่อเสียง นี่คือสิ่งที่คุณควรระวัง นะคะ เพราะอะไรทำไม หรือ แบบไหนขอดูหน่อย คนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศี กุมมังกร พฤษภไม่ไม่ไม่กุมมังกร กัน Five of Wands Five of Wands คือการแบบเผชิญ นะคะ เผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโต Eight of Swords อืม อันนี้ต้องระวัง คุณน่าจะมีการเฝ้าระวังมาได้สักพักหนึ่งละ ใช่ไหม เออ คุณรู้สึกว่าเขาก็สัมผัสถึงนะคะ ว่าคุณอาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่แบบพวกคุณทำด้วยกัน นะ หรือรวมไปถึงในเรื่องของแบบคุณไม่ได้เปิดใจ ให้เขาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาพยายามอยากที่จะให้คุณยอมรับ accept อะนะคะ เหมือนคุณอาจจะต่อต้านเขา ปิดกั้นเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ นะคะ เพื่อสิ่งนี้เลย ระวังเขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณ นะ มีความพยายามที่จะเข้าหานะคะ เพื่อผลลัพธ์เพื่อผลประโยชน์นะคะ หรือว่าการใช้แบบว่า โปรไฟล์ดีๆ สแกมได้ไหมได้ โปรไฟล์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมาลวงหลอกเราก็ได้ อันนี้ต้องระวังเลย นะคะ ต้องระวัง ช่วงนี้แค่เฉพาะแค่ช่วงนี้คำว่าช่วงนี้คือมันได้ long term นะ อืม อ่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ นี่คือคนที่คุณควรระวังช่วงนี้นะ ขอสามใบสรุป ถ้าเป็นคนในบ้านอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เงินนะ <laughs> ถ้าคนในบ้าน สามใบสรุปนะคะ เขาจะทำได้ไหม Ace of Pentacles Six of Swords อืม four six หมอบอกว่าถ้าเขาทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ออกไปเอง นะคะถ้าเขาทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะออกไปเอง เออนะคะ อืมมันเป็นเหมือนแบบว่า เอ่อคุณอะมีความแบบมั่นคงอะคุณไม่ยอมให้แบบใครมาเลื่อยขาเก้าอี้คุณหรือว่ามาทำให้แบบว่าความมั่นคงของคุณสั่นคลอนแต่ถ้าเขาทำอะไรไม่ได้อะเขาจะออกไปเองนะคะเขาจะออกไปเองเหมือนประมาณว่า เขาเองอาจจะได้บทเรียนอะไรบางอย่างจากคุณก็ได้นะ กับการพยายามครั้งนี้นะคะ อืม มาดูเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ดีฟมากเลย เขารู้สึก เราเป็นเหมือนเหยื่อ <laughs> เขารู้สึกว่าคุณน่ะใจดี อบอุ่นสายเปย์ใจดี แล้วก็รู้สึกว่ามีแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเออแบบเฮ้ยมีคนอย่างคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ย Shadow นะคะแต่เขาก็แบบว่าเห็นความ dark side ของคุณเหมือนกันนะคุณก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เออเขาก็สัมผัสถึงด้านดีและด้านไม่ดีของคุณเช่นกันเหมือนรู้เขารู้เราอะ เนาะ อ่ะต่อมาเรามาดูคนที่คุณควรเปิดใจ คนที่คุณควรเปิดใจคือใครคะ ขอสามใบ ช่วงนี้คนที่คุณควรเปิดใจ อืม The Emperor เลย พระตรีมูรติบิดาแห่งจักรวาลคนที่คุณควรเปิดใจน่าจะเป็นคนที่ มีอายุหน่อย นะคะต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติหรือเป็นคนที่เป็นเจ้านายคุณพ่อเป็นผู้ชาย นะคะคนนี้จะเป็นคนที่มีความยุติธรรม อืมแก้ไขปัญหาเก่งเป็นคนมีความยุติธรรมเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรนะคะแล้วเป็นคนที่ มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมอ่ะเออคนเนี้ย สไตล์คนเนี้ยจะแตกต่างจากคนเมื่อกี้คนเนี้ยจะเป็นแบบ ไม่ไม่แบบ ไม่ toxic อ่ะเออตรงๆนะคะ อ่า หลุดพ้นนะคะ คนนี้อาจจะช่วยคุณในเรื่องของ อาจจะเป็นทนายได้ปะเออ ได้นะเนี่ย เพราะว่า justice มา อันนี้มา หรือว่าเขารู้เรื่องกฎหมายนะคะ เออ ก็ได้ มันมีอายุติธรรมกับยุติธรรมเข้ามาด้วยกันนะคะ มันมีสองด้านนะคะ คนทั้งสองคนเนี้ย แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่มาทำให้คุณนะได้หลุดพ้นจากความอยุติธรรมก็ได้นะ หรือช่วยเหลือคุณ guideline คุณในเรื่องของความแบบ กฎหมายเอกสารอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยได้ คนนี้เป็นคนที่มีภูมิปัญญา เป็นคนที่พูดเก่งมีวาทศิลป์ มีวาทศิลป์เหมือนกัน แต่บางครั้งต้องระวังคุณอาจจะแยกไม่ออก เพราะว่าเขาคนนี้มันจะมีแบบความเป็นศิลปะคล้ายๆกัน ศิลปะศิลปินคล้ายๆกัน อันเนี้ยคือการดนตรีใช่ปะ อันนี้คือการดนตรี อันนี้ก็การดนตรีเหมือนกันเห็นไหม เออ แต่คนนี้จะมาในลักษณะของแบบคนมีความรู้อะค่ะ คนมีความรู้ อืม เป็นคนที่มีความรู้ เออ แต่ว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ ครบหรือยัง อ่ะ ครบพอ ขอ inner ของไพ่นี่ เขาคือใคร พลังงานของเขา Five of Pentacles Five of Pentacles เขาคือคนที่แบบว่า เอ่อ เห็นคุณในยามที่คุณทุกข์ยาก เห็นถึงความลำบากของคุณ แล้วเข้าอกเข้าใจคุณนะคะ เออ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เขากำลังจะช่วยเหลือ หรือคุณกำลังไปขอความช่วยเหลือกับเขา หรือเป็นไปได้ว่า เขาเคยให้การ support คุณก็ได้นะเนี่ย เรื่องเงินเนี่ย เหมือนกันกับคนเมื่อกี้ เงิน เรื่องเงิน เรื่องเงินทั้ง ทั้งสองคนเลย แต่คุณไม่รู้จะเชื่อใจใครเท่านั้นเองนะคะ Ace of Cups คนนี้ถ้ารูปท่านี้ขึ้นมา คือเป็นคนที่เชื่อถือได้นะ ซื่อสัตย์เชื่อถือได้ในเรื่องของการเงิน เออ ถ้าเป็นแบบธุรกิจนะคะ ระหว่างสองคนคุณจะเลือกใครอ่ะ คนนี้จะเชื่อถือได้ เออ คนนี้จะเชื่อถือได้ แต่เป็นเหมือนคุณไม่ คุณเคยปฏิเสธเขามาแล้วว่าได้ คนคนนี้คุณอาจจะเคยปฏิเสธเขามาแล้วนะ อัน อันนี้คุณอาจจะเปิดใจ เปิดใจเรื่องอะไรมาดูซิ เปิดใจเรื่องอะไรนะคะ เปิดใจแบบยอมรับความจริงหรือว่าเปิดใจที่จะเลือกเขาหรือพินิจพิจารณาเขานะคะ เพราะว่ามันชัดเจน การกระทำของเขามันชัดเจนนะคะ อืม คุณอาจจะเปิดใจกับคนคนนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นแบบข้อเสนอดีๆนะคะ คนนี้จะมีข้อเสนอดีๆ หรือว่าแนวทางที่ดีให้กับเราได้มากกว่าคนเมื่อกี้นะคะ อืม แล้วทุกอย่างมันแบบว่าเขาจะรู้ limit เขาจะอยู่ใน control อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ล้ำเส้นล้ำเขตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นี่คือคนที่คุณควรเปิดใจ บอกไปหรือยังราศีอะไร คนนี้ชัดเจนจะเป็นชาวธาตุดินนะ อืม ชัดเจนจะเป็นชาวธาตุดิน แล้วก็รองลงมาก็อาจจะมีราศีมีนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โอเคนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถือว่าเป็น guideline เล็กๆน้อยๆให้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love ๆค่ะ